สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับมะเร็งไทรอยด์กันนะคะสำหรับต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณหน้าลำคอของเรา ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการเผาผลาญของร่างกายค่ะ และบางครั้งตัวต่อมไทรอยด์ก็มีมะเร็งเกิดขึ้นได้สำหรับอาการที่บ่งชี้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งไทรอยด์เนี่ยก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คือการคลำได้ก้อนที่บริเวณลำคอ 2. มีอาการเสียงแหบหรือว่าพูดไม่ชัดค่ะ 3. มีอาการไอสำลักเวลาที่เราดื่มน้ำ 4. มีอาการกลืนอาหารลำบากค่ะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ก็แทบจะไม่มีอาการอะไรเลยสำหรับการตรวจวินิจฉัย เราสามารถตรวจได้ด้วยการอัลตราซาวด์บริเวณลำคอ ร่วมกับการตรวจเลือดเพื่อหาระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกาย ถ้าเกิดพบความผิดปกติจากตัวอัลตราซาวด์เราก็จะมีกระบวนการในการนำเอาเซลล์บริเวณเนื้องอก เพื่อนำมาตรวจวินิจฉัยอีกครั้ง ข่าวดีคือมะเร็งไทรอยด์สามารถรักษาได้ และสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วย ซึ่งปัจจัยที่ช่วยสามารถทำให้หายขาดได้ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือชนิดของตัวมะเร็งไทรอยด์ค่ะ ถ้าเป็น papillary CA ไทรอยด์สามารถรักษาได้ ซึ่งจะพบประมาณ 80% ของผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ค่ะ ข้อที่ 2 คือสามารถวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็ว อยู่ในขั้นที่ 1 หรือขั้นที่ 2 ข้อที่ 3 ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี และหากพบความผิดปกติ แนะนำเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ หากอยากฟังความรู้เกี่ยวกับโรคอะไร สามารถส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ